ตอนนี้ผมก็เดินทางมาที่สถานีรถไฟแล้วนะครับ เวลาก็ ถึงอยุธยาก็9 โมงออกเดินทางก็ประมาณ8 โมงนะ นี่ก็เป็นตู้โบราณวัตถุนะครับ หลักๆก็จะเป็นสมัยทวารวดี แล้วก็จะมีอยุธยาผสมอยู่นะ รัตนโกสินทร์ก็มีนิดหน่อย ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะ เสียงดังหน่อยนะครับ นั่งตู้แรกเลย ก่อนเดินทาง วันนี้คนค่อนข้างจะเงียบครับเงียบมากเลย หรือยังไม่ถึงเวลาก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อยุธยาครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงอยุธยาแล้วนะ ก็พอดีเพื่อนมารับพอดีเลย ก็นี่ครับคุณเมธครับผมอยุธยา
สวัสดีครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวรอบนี้จะเดินทางไปวัดม่วงก่อนเนาะ
วัดม่วงวัดม่วง
แล้วก็เดี๋ยวลิศเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบว่าเขาจะไปไหนกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวโอเค ก็ฝากเพจตามรอยวัดเก่าลุ่มน้ำลพบุรีกับ YouTube ช่องตามรอยวัดเก่าลุ่มน้ำลพบุรีด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามไปชมกันครับว่าพวกเราจะไปไหนกัน
โคมลอยเหรอ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัด
ข่าวโคมลอย
<laughs> วัดม่วงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปวัดไหนก่อนพี่
วัดทอง
วัดทองเนาะ
เขาบอกว่าเป็นวัดทอง
ไปวัดทองนะ เดี๋ยวเราจะติดตามกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมเคยมาแล้วครั้งก่อนนะ ก็ทำคลิปลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ ที่เดินทางมาก็จะมีทั้ง
โอ้โห
ชมรมอนุรักษ์นะครับ ผมอยุธยาแล้วก็เพจตามรอยวัดเก่าลุ่มน้ำลพบุรีภารกิจเที่ยววัดโอ้โหหลายนี่ <laughs> วัดศาสตร์กรุงศรีอยุธยา
<laughs>
<laughs> มาครบ แล้วก็มีนักเขียนของศิลปวัฒนธรรมนะครับ ผมก็คือเมื่อกี้พี่ออสนะครับผม
ครับผมครับ
แล้วก็จะมีขุนเมธนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวลุยๆสายวัดล้างนะ เก็บแต่วัดล้างนะครับ ไม่เก็บรายละเอียด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าเดี๋ยววัดทองด้านในจะเป็นยังไงนะ หลังจากที่ประมาณ1 ปีนะครับ ที่ไม่ได้เข้ามาครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงบริเวณวัดทองแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าป่าไปอีกอะไกลอยู่นะ
เขาจะว่าแม่งไปจับยามาเนี่ย
<laughs> ก็ดูครับดูสมาชิก
ดูสมาชิกซะก่อน
เยอะเกิน
ดูสมาชิกซะก่อน
สรุปแล้วเรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
เราไปจับยาแล้ว ยิ้ม
โอเคครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วัดทองกันนะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เจอกันบ่อยนะ อันนี้โจนะโจครับ
ชมรม
จากชมรมอนุรักษ์โบราณสถานอยุธยานะครับผมโอเคครับ รอบที่2ครับ มาวัดทองนะครับ ก็บรรดาสมาชิกก็เกือบ10 คนอยู่นะครับ <laughs> วันนี้สมาชิกเยอะมาก อันนี้ก็เป็นลูกพี่ออสเนาะชื่ออะไรครับเนี่ย น้องเชียโอเค ดูครับเยอะเกินไปคน
เหมือนหน่วยจับยา
เมื่อกี้ <laughs> คือแบบทุกคนตื่นเต้นมากเลยนะที่ชาวบ้านนะครับออกมาดูเลยว่าพวกเรามาทำอะไรกันนะครับ เพราะว่ามากันเยอะเกิน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวติดตามนะเดี๋ยวผมจะถึงด้านในแล้วเดี๋ยวอีกจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึง รอบที่แล้วมาก็รกนะตอนนี้โล่งมากเลยครับ แล้วก็พระพุทธรูปก็เอาไปเก็บยังที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาแล้วนะ ตอนนี้ก็จะมีพวกหินทรายพระพุทธรูปหินทรายหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ ก็จะเป็นโคกอิฐขนาดใหญ่ใหญ่มากวัดนี้ น่าจะมีความสำคัญระดับหนึ่งนะวัดเนี้ย และอย่างก็อยู่ในเขตของค่ายพม่าด้วยนะจุดนี้
จับกล้วย
ก็คือพระพุทธรูปหินทรายรู้สึกจะถูกเก็บไปหมดแล้วนะอ๋อยังมีส่วนหนึ่งนะครับ
ยังอยู่ไหม
ยังพอมีอยู่พอมี
ป่าอย่างโล่งอ่ะ
รอบที่แล้วรกนะ
แต่พระพุทธรูปที่เก็บไปแล้วใช่ไหม
เก็บไปแล้วฮะเข้ากรมไปแล้วเข้าสำนักศาลไปแล้ว
เก็บไปแล้วเก็บไป
นี่ไงชิ้นส่วนพระพุทธรูป
มีหินทรายแดงไงที่อันนั้นสวยดิ ต้องไปดูที่เนี่ยพิพิธภัณฑ์
เขาไปดูที่พิพิธภัณฑ์อ่ะวางนอนอยู่ข้างนอกอ่ะตรงตึกที่
ยังมีกับ อันนั้นกระเบื้องใช่ไหม
ด้าน
อ่าฮะ
กับกล้วย
เก็บองค์พระเก็บอะไร
ต้องไปที่นี่เลย
อีกด้านหนึ่งเป็นหินทรายแดง
แต่เครื่องทรายหายไปแล้วที่ต่อ เก็บไปหมด
เขาน่าจะเก็บไปแล้วล่ะเพราะว่า
เก็บไปหมดแล้วนี่
รอบที่แล้วหินทรายมันจมอยู่เยอะมากพระหินทราย
ใช่บานเลย
กรมศิลป์แล้วแหละน่าจะมาเก็บไว้เก็บไป
กระเบื้องกาบกล้วย
อันนั้นพวก ชิ้นส่วนพระ โอ้โห ช่วงตัว
ชิ้นส่วนพระพุทธรูป
เดิมที่มันจมทรายอยู่เพียบเลยเนาะ
ใช่
ไอ้รอบที่เรามากันนะแต่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว
ก็มีองค์พระองค์ไหนที่จมทราย
มันมีอยู่ตรงนั้น 3-4 องค์อะแต่ไม่รู้มันไปไหนหมดแล้วน่าจะเขาน่าจะเก็บแล้วล่ะ ครับผมกาบกล้วยครับ <laughs> นี่ผมก็เดินมาพร้อมกับโจนะเพราะว่ามาดูตรงพระพุทธรูปหินทรายนะครับที่เคยมีนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของกรมศิลปากรเก็บไปหมดแล้วล่ะ
อันนี้กาบกล้วย
ก็เหลืออยู่แค่เนี้ย ก็ยังพอมีอยู่แต่ว่า อย่างหินทรายอะไรที่เราเคยเห็นนะมันไปหมดแล้ว แล้วก็ยอดปล่องไฉนนี่ก็ยังอยู่ไหม
น่าจะอยู่นะ
อ๋ออยู่ตรงยิ้มนะ ยังอยู่ตรงยิ้มนะอ๋อพระพุทธรูปก็ยัง
กลับแล้ว
อันนี้ก็เป็นยิ้มนะเจอกันบ่อยอยู่ <laughs> ก็ยังมีพระพุทธรูปแต่ว่า องค์นี้ก็จะเห็นอยู่ในคลิปเก่าผมอยู่เหมือนกันนะ
สังกติ
พระสังกติเขี้ยวอะไร เขี้ยวตะขาบ <laughs> อันนู้นก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับคือพี่ตั้มไม่ใช่ทีมอะก็คือทีมเดียวกันนั่นแหละ <laughs> แต่เป็นอีกเพจ ซากปล่องชะไหนน่าจะเขาน่าจะเก็บไปแล้วล่ะ น่าจะเก็บไปแล้ว
อะไรนะ
ปล่องชะไหนยอดปล่องชะไหน
ตรงนี้น่าจะเป็นเจดีย์
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดทองนะ ปัจจุบันก็ถูก ถากถางออกไปหมดแล้วนะครับ โล่งเตียนเลยตอนนี้
มหาธาตุ พญาโบราณเขาแค่สันนิษฐานไงว่าอยู่ตรง
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ดิ ถือว่าพญาโบราณเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเขียนผิด
อืม
แต่จริงๆอ่ะเขียนถูกแล้วล่ะมันมีมหาธาตุนอกเมืองอยู่ แต่ทีเนี้ยเขาก็มีมันก็มีหลายทฤษฎีเขาบอกว่าขนอนบางลางมันอยู่ตรง
คือ
ลำน้ำ
บ้านแมน
บ้านแมนคลองบ้านแมน
น้ำมันแนนอืม
ถ้าบ้านแมนวัดที่ตรงกันก็คือ
คลองบ้านแมนมาศพ
วัดท่ายักษ์
วัดท่ายักษ์
แต่วัดท่ายักษ์มัน
มันตรงโค้งอ่ะ
ใช่ครับ
มันช่วงตรงโค้งอ่ะ
อ่าฮะฮะ
มันจะสมัยพระนารายณ์ไหมพี่ออสผมว่าสมัยพระนารายณ์
มาจะเกิดนะ
วัดท่ายักษ์วัดท่ายักษ์เมดว่าน่าจะก่อนนะ
ก่อนไหม
วัดท่ายักษ์เหรอ
ก่อนประมาณพระนเรศวรน่ะ
เป็นพระยืนแบบเนี้ยคือ
เพราะว่าเป็นพระร่วง
มันเห็นทั่วไปเลยนะทั้งสุโขทัยก็มีแบบนี้
มันมีทรงพระเป็นทรงพระร่วงอ่ะ
ใช่
อาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้
ก่อนหน้านั้นอืม
จะเป็นแต่เป็นมหาธาตุไหม มันรูปทรงผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบเป็นปรางหรือเปล่าไง
แต่มัน
ถ้ามหาธาตุเอาในความเข้าใจของผมถ้ามหาธาตุมันต้องมี
มันต้องเป็นปราง
พระปราง
ต้องเป็นปราง
มีพระปราง
แต่อันนั้นน่ะ มันให้ความสำคัญกับองค์พระ
อือฮึ
ที่เป็น
พระร่วง
นั่นน่ะ มันน่าจะไม่มีเจดีย์น่าจะไม่มีปรางหรือเปล่า
ครับ
มันเป็นเหมือนมณฑปไหม
อืม
น่าจะนะแต่อาจารย์ฉันทัศน์จะให้ความคิดว่ามัน
มณฑปทรงมอญไหม
วนได้น่าจะได้ขนบ
มันวนได้ช่องอ่ะ
มอญพุกาม
มาจาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
คล้ายๆเนี่ยวัดขนมจีนนะพี่ออส
อือฮึ
คล้ายๆมณฑปวัดขนมจีนอ่ะ
ครับ ครับ แต่ทีเนี้ย
เพราะอะไรรู้ไหมมันละแวกเดียวกันเลยนะเส้นทางอ่ะมันออกไปแป๊บเดียวเองนะ
อ่าฮะ แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกอะพระองค์พระที่เจออะพระยืนอะ
อืม
อืม
ถ้าอาจารย์ฉันทัศน์เขาบอกว่ามันเป็นพระที่อยู่ในทรงปราง
อืม
ก็อาจเป็นไปได้นะว่าที่เนี่
ก็เป็นไปได้ก็น่าเป็นไปได้
ยจะเป็นมหาธาตุหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งคือ มันอยู่ใกล้กับแม่น้ำทั้งแม่น้ำโพสามต้นด้วย
ใช่
แล้วก็เลยไปนิดเดียวก็ปากประสบแล้ว
ใช่มันประกอบ
เออ
พวก
กันนะ
ปานาประสบ
ขนอนเนี่ยขนอนทั้งหลายอะมันชอบอยู่ตรงจุดสบแม่น้ำอยู่แล้ว คือเขาเอาไว้ดักเรือไงเรือสินค้าที่เข้ามา
ไม่ไกลกัน
ดักเรือเก็บภาษี
ใช่เก็บภาษี
พี่ตั้ม
มีหลายจุดเลยด้วยนะ
อ่าฮะ
กว่าจะถึงตัวเมืองเนี่ย
แล้วขนอนย่อยๆคลองเล็กๆอีก
ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ที่ไม่พูดถึงอีกก็เยอะ
ตอนนี้ปัญหาขนอนเหลืออยู่แค่จุดเดียวแม่น้ำป่าสักทำไมไม่มีปรากฏขนอนเลยก็ไม่ทราบทั้งที่เป็นแม่น้ำใหญ่มาจากทางเพชรบูรณ์ทางอะไรด้วยของป่า
ใช่ฮะ ทางนู้นด้วยต้นสาย
แหล่งของป่าทั้งนั้นแต่มันไม่มีบอกเลยว่าตรงนั้นมีขนอนหรือเปล่า
ใช่ ไม่มีขนอน
เนี่ยแต่เขาดันบอกว่าตรงนี้คือขนอนทิศเหนือ ขนอนบางลางทิศเหนือ
อืม
นะครับก็แต่ก็ อย่างที่บอกแหละมันก็เป็นคำถามปลายเปิดแหละมันยังไม่ชัวร์หรอก
ใช่
อาจจะเป็นตรงศพคลองบ้านแมนอย่างที่ พญาโบราณว่าไว้ก็ได้ แต่ทีนี้พญาโบราณเขาก็สันนิษฐานก็แค่สันนิษฐานอีกเหมือนกัน
ก็คือไม่มีใครรู้ก็ต้องสันนิษฐานกันไป
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเมื่อมาเจอไอ้ตรงจุดเนี้ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ใหญ่มากนะเป็นพื้นที่ใหญ่
กว้างด้วย
ชุมชนใหญ่อิฐเต็มไปหมดแล้วแถมมีพระอย่างที่บอกกับพระยืนนะฮะ
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวต้
ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
องถามชาวบ้านว่าตรงเนี้ยมันจะมีคลองตัดมาไหม
อืมครับ
อิฐเยอะมากอะ
อ๋อมันเป็นย่านตลาดด้วยนะลืมบอกไป
ตลาดหน้าพระธาตุอะไรใช่ไหม
ตลาดหน้าพระธาตุในคำให้การอ่ะ
ก็คือช่วงนี้ใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะเป็นช่วงนี้ถ้าตรงนี้เป็นมหาธาตุนอกเมืองจริงตลาดก็อาจจะอยู่ตรงนี้ได้
เป็นย่านนี้ อ่าฮะ
ครับ
ไปอุตภเปา
ไปเดี๋ยวเราไปอุตภเปากัน
ตกน้ำตกน้ำ
ไปอุตภเปาโอเคไป
โอเคครับ
เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทันไหม
เดี๋ยวเราจะเดินทางไป
สนามบินอุตภเปา
อู่ตะเภาอ๋อไม่ใช่ครับไปตะวัน
ไม่เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทันเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทัน
ครับผมโอเคครับ
พี่ตั้ม
มาครับติดตามกันมา
ไป อุตภเปาพี่เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทัน
ตอนนั้นเราเข้าทางนู้นมา เราเดินไป
โอเคเดี๋ยวเราจะไปอู่ตะเภากันนะที่ไม่ใช่สนามบินนะครับ
กินเก่งอะ
เขาชอบ
โคตรเก่งอะเดินแบบ
ผมพา ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย
โอ้โห
วัดล้างเนี่ย
ดูดิเขาเดินแบบดูเขาไม่แบบไม่รอเลยนะ